ไม่น่าเชื่อนะครับ ตู้แช่ที่ปรับอุณหภูมิไม่ได้ที่เป็นตู้ฟิตสามารถปรับเป็นตู้เย็นธรรมดาได้ ด้วยตัวปรับอุณหภูมิดิจิตอลนะครับ อันนี้เราจะมาดูวิธีการต่อสายไฟกันนะครับ อันดับแรกเลย สายไฟเข้านะครับ ก็คือที่เราใช้เสียบปลั๊ก เป็นปลั๊กตัวนี้ที่อยู่ด้านใน เราจะตัดมัน แล้วก็แยกเส้นออกมา ก็จะมีด้านในก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 เส้นก็คือ น้ำเงิน น้ำตาล แล้วก็สายกาวนะครับ เขียวเหลือง เราจะทำต่อแยกออกมาสีน้ำตาลนะครับ ต่อแยกออกมา ไม่ให้มันเชื่อมกันนะครับ เราจะทำต่อสายสีน้ำตาลผ่านตัวดิจิตอลนี้นะครับ ก็คือสายที่เข้ามาจากปลั๊กนะครับ ที่ตัวปลั๊กเสียบตัวนี้ เราจะต่อตรงเข้ามาที่ตัวควบคุมอุณหภูมิดิจิตอลนะครับ ถ้าในกล่องนี้เราจะเสียบสายสัญญาณเข้ามาที่ช่องเบอร์ 6 นะครับ แล้วก็ส่วนสายสีฟ้าตัวนี้เราไม่ได้ตัดมันนะครับ แต่ว่าเราจะเชื่อมมันออกมาจากสายมันเอง อันนี้ก็คือมันยังต่อกันอยู่นะครับ แต่ว่าเราจะเอาไฟออกมาเพื่อมาเลี้ยงกล่องนะครับ สายสีฟ้านี้เราก็จะมาเข้าที่กล่องดิจิตอลนี้ก็คือช่องเลข 7 นะครับ ช่องเบอร์ 7 อันนี้เราเสียบเข้าไปแล้ว เราก็จะได้ 2 เส้นแล้ว ไม่ต้องดูที่เส้นตัวสีขาวสีแดงนี้นะครับ ให้ดูจากเส้นนี้ที่ผมเนี่ยอธิบายไป เดี๋ยวจะงง พอเราเข้ากล่องแล้วสองอันนี้ก็คือสีน้ำตาลกับสีฟ้ามาเข้าที่กล่อง สีน้ำตาลจะเข้าเบอร์ 6 สีฟ้าจะเข้าเบอร์ 7 นะครับ ต่อมาสายสีน้ำตาลนะครับ ที่เราตัดออกไม่ให้มันยังไม่ให้มันเข้าไปที่ตู้คอมเพรสเซอร์นะครับ หรือว่าที่แผงวงจรของมัน อันนี้เราก็จะเดินสายมันเข้ามาอยู่ที่ช่องเบอร์ 2 นะครับ เบอร์ 2 เราจะเดินมาที่ช่องเบอร์ 2 แล้วก็ช่องเบอร์ 1 เบอร์ 1 นี้เราจะเดินสายไฟออกมาจากสี สีฟ้านะครับ สีฟ้าที่เรา เดินเข้ามานะครับ ก็คือเราจะพ่วงสายสีฟ้าก็คือช่องเบอร์ 2มันจะพ่วงเข้ามาที่ โทษทีนะช่องเบอร์ 6สีฟ้าที่เข้าช่องเบอร์ 6นะครับ เราจะพ่วงมันเข้ามาอยู่ที่ช่องเบอร์ 2แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วก็จะใช้งานได้ โดยไม่ต้องถอดกล่องเดิมเลยนะครับ กล่องเดิมที่เป็นรุ่นเก่าที่ อุณหภูมิน่าจะเป็นตู้ฟิตนะครับ ตู้แช่แข็ง แต่นี้เราก็จะสามารถ ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่-50จนถึง70องศาได้เลยนะครับ โดยใช้กล่อง ตัวนี้ตัวเดียว ส่วนสายเซ็นเซอร์ อันนี้มันจะแถมมากับกล่องอยู่แล้ว ถ้าเครื่องไหน ยังไม่มีรูหรือว่าที่ใส่เราก็จะเจาะเพิ่มเข้าไปที่ตู้นะครับ ส่วนตัวนี้ผมเห็น ตัวเดิมมันอยู่ตรงนี้มันไม่ได้ใช้งาน ผมก็จะเดี๋ยวจะแกะตัวนั้นออกแล้วก็สายเซ็นเซอร์ตัวนี้เสียบเข้าไปอยู่ด้านใน ก็จะสามารถวัดอุณหภูมิได้แล้ว อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไง จะเปิดเครื่องให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามันจะทำงานได้ไหม